อันนี้เป็นดรโคเลสโกซึ่งเป็นประธานของ ESPGHAN ESPGHAN นี่ก็เป็นองค์กรทางด้าน nutrition ของโลกอะค่ะของยุโรปนะคะคือดรโคเลสโกนี่ก็เก่งมากสุดยอดนะคะดรโคเลสโกกับอาจารย์หมออุมาพรซึ่งเป็นประธานสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยก็มาเยี่ยมบูธของเราอันนี้ดรบักชีเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะตำแหน่งท่านก็คือเป็น Regional Officer ของ Southeast Asia WHO ท่านก็นะคะมาเยี่ยมบูธของเราเราก็พยายามที่จะกระจายงานของเราออกไปท่านอธิบดีกรมอนามัยดร.นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็มาเยี่ยมบูธของเรานะคะแล้วนี่ก็จะเป็นใครอะท่านรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะแล้วคนนี้ค่ะกิ๊บเก๋เบบี้มากนะคะคือ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของประเทศภูฏานค่ะน่ารักมากนะคะคือแบบว่าท่านมาที่บูธแล้วท่านบอกว่า ดร.จงจิต ไอขอ ประคดเอวเขาก็เรียก smart belt นะคะ ไอขอ smart belt อันนึงเพราะพระในภูฏานก็อ้วนเหมือนกันโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะคือแบบว่านะท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านยังเป็นห่วงเป็นใยกับสุขภาวะพระสงฆ์ยังแอบมาดูมากนะช้อปปิ้งงานของเราแล้วก็ท่านก็ขอไปนะคะเราก็เฮฮากันไปนะคุยกันไปนี่ท่านพระอาจารย์พระอธิการ ดุษฎีนะท่านก็มาเยี่ยมติดกดไลค์เหมือนกดไลค์งานเราเนี่ยนะเอาสติ๊กเกอร์มานะคะมากดไลค์ที่งานวิจัยซึ่งเราได้นำเสนองานวิจัยในงาน IUHPE ค่ะเป็นงาน International Union of อะไรนะฮะ Public Health Education เนี่ยนะคะแล้วนะฮะเรา publish ผลงานเมื่อกี้ค่ะไอ้สีคอลัมน์สีส้ม สีแดงสีน้ำเงินเนี่ยนะคะที่ว่าผลต่างว่าเมื่อเราใช้สื่อนั้นเราสามารถที่จะลดนะฮะระดับคอเลสเตอรอลเราเรียกว่า food drink waste walk มี4เรื่องด้วยกันก็คือโภชนาปานะกายะกิจกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ออกสื่อไปแล้วนี่ก็เป็น Facebook ของเรานะคะซึ่งมีคนเข้ามาเยี่ยมชมอยู่บ้างบ่อยๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีคนเริ่มรู้แล้วก็พยายามที่จะขอสื่อมาทางนี้อีกอันนึงก็คือว่าอันนี้เป็นพี่เอนะสุพัชราใสยเราเห็นแล้วว่า ความคิดของฆราวาสในการถวายอาหารพระสงฆ์เนี่ยมันเป็นอุปสรรคใหญ่อันนึงในการที่แบบว่าไม่รู้จะแก้อย่างไรเพราะว่าพอพูดไปเยอะแยะแต่เวลาคิดถึงอาหารที่จะถวายพระสงฆ์ก็คิดเรื่องเดิมนะดังนั้นเราทำโดยแกรมมี่มาช่วยเราด้วยนะคะตรงนี้ก็มี เนี่ยค่ะมีดารามีลูกเปอร์นะคะอันนี้เปิดได้คลิปที่ชื่อว่าบาทไทยไกลโรคเปิดได้เลยนะคะคลิปบาทไทยไกลโรคพี่เอสุพัชราไสยจะแบบว่าพูดเฮฮาขำกลิ้งตลกมากเลยนะคะพี่เอก็บลูทูธถึงแม่บนสวรรค์ด้วยนะคะอันนี้ถ้าใครดูก็จะหัวเราะเฮฮากันไปแต่ว่าพี่เอก็คิดแต่ว่าจะเอาของมันๆถวายพี่ลูกน้องลูกเปอร์ก็บอกพี่เอทำไมทำอย่างนี้นะพี่เอทำไมโบราณอย่างนี้ทำไมไม่คิดถึงสุขภาพอะไรก็เขาก็มีมุกของเขากันไปค่ะนั่นนี่ก็คือเรียกว่าวิดีทัศน์บาทไทยไกลโรคซึ่งเราพยายามที่ใช้ทุกคนดาวน์โหลดได้เลยค่ะนะเอาไปใช้ได้เลยอันนี้ฟรีนะคะแล้วก็ยังมีมากมายเราออกทีวีรายการก่อนจะถึงจันทร์นะคะ ASTV ช่อง3นะช่อง เยอะแยะเลยนะคะไทย PBS เราเอาสื่อปานะ หวานน้อยเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคของการที่ว่า เขาทำไม่ได้เขาไม่รู้ว่าปานะหวานน้อยเป็นยังไงทำให้ดูเลยค่ะแล้วทำสูตรให้ดูด้วยเราไปสาธิตที่มจรมาเรียบร้อยแล้วนะคะพระเทสมาเรียบร้อยแล้วบอกnot bad นะคะคือชินหรือเอิบอาบไปกับน้ำที่หวานจัดทั้งที่ลึกๆส่วนลึกจริงๆท่านจะชอบหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถูกจับนะฮะว่ามาก็จะต้องฉันแบบนี้เราทำสูตรปานะหวานน้อยซึ่งนะฮะบอกให้เห็นเลยว่าน้ำตาลที่อยู่ในสูตรของเรานั้น ถ้วยแก้วหนึ่งน้ำตาล 1-2 ช้อนในขณะที่น้ำหวานทั่วไป 3-8 ช้อนต่อ 1 แก้วต่างกันเยอะค่ะดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราทำให้นะคะดังนั้นเราก็พยายามที่จะทะลุ ข้อจำกัดนะฮะเราทำ concept ที่ว่าปานะหวานเจี๊ยบโรคเพียบนะจ๊ะ นะคะปานะหวานเจี๊ยบโรคเพียบนะจ๊ะอยู่ในนี้ค่ะอันนี้เราเน้นค่อนข้างจะเน้นไปที่เณรนะคะเราทำวิดีทัศน์อันนี้เช่นเดียวกันท่านเปิด YouTube ตอนนี้ท่านก็จะเห็นแล้วเราก็บอกเณรว่าน้องเณรคะอะไรต่างๆเพราะน้องเณรเนี่ยเป็นผู้ที่หิ้วน้ำอัดลมเนี่ยเข้าเดินเข้าวัดเนี่ยนะคะโอ้โหนะคะภาพแบบซีนสดๆเราเห็นเยอะเลยนะเราก็บอกน้องเณรว่าปานะหวานเจี๊ยบโรคเพียบนะจ๊ะต่อไปนะคะดังนั้นอีกสิ่งหนึ่งนะคะการทะลุข้อจำกัดต่างๆตรงนี้เนี่ยนะคะอีกอันหนึ่งก็คือว่าพระเนี่ยไม่มีต้นแบบว่าแล้วจะไปหาครัวที่แบบว่าคือพระมีความเสี่ยงเรื่องความไม่ปลอดภัยนะคะที่ทางเหนือเนี่ยถึงขนาดที่ว่าอาหารบูด เอามาถวายอาหารเวียนเทียนเอามาถวายนะคะอันนี้ก็เรื่องเยอะเลยถึงขนาดเขาฟ้องเขาอะไรกันกับเทศบาลหรืออะไรเสร็จแล้วก็เรื่องราวก็เงียบไปแล้วพระก็มา expose กับอาหารแบบนี้เขาเรียกว่าไข่พะโล้ปิงปองรู้จักไหมฮะไข่พะโล้ปิงปองเฟี้ยงแล้วมันยังแข็งโป๊กเลยอะค่ะนะก็มีอาหารอะไรจึงแบบพิลึกพิสดารซึ่งถวายให้พระสงฆ์ดังนั้นเนี่ยอาหารที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยพระสงฆ์ก็ concern ดังนั้นอาจารย์จงจิตก็คิดว่าเรื่องครัวตรงข้างล่างเนี่ยค่ะเป็นประเด็นที่เป็นประเด็น research ด้วยแล้วอาจารย์ทำแผ่นโปสเตอร์ที่เรียกว่า ครัวไทยไกลโรค8วิธีหนีโรคภัยนะคะก็8วิธีง่ายๆนะคะตั้งแต่ว่านะวางของให้มันสูงหน่อยแยกเคียงแยกอะไรต่างๆก็ตาม สิ่งที่เรารู้จักนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องล้างผักให้สะอาดซึ่งเป็นคำถามใหญ่พระบอกว่าอาจารย์จงจิตถ้าอาจารย์จะแนะนำให้พระฉันผัก ผักปลอดภัยหรือเปล่า นี่เป็นคำถามจากพระที่ทางเหนือนะคะท่านรู้ว่าทางเหนือเราเนี่ยปลูกผักเยอะและ มีลูกเล่นเยอะเอางี้กันลูกเล่นเยอะพระรู้พระบอกว่า ไม่ทำใจไม่ได้ แล้วท่านทราบไหมคะว่าใครถามคำถามนี้แบบแรงๆ หลวงตาแชร์นะคะถามอาจารย์จงจิตเลยอะบอก อาจารย์จงจิต จะให้พระฉันผัก ผักปลอดภัยป่ะ เท่านี้แหละค่ะสะเทือนกันไปทั้งกระทรวงสาธารณสุขเลยไหมคะเนี่ยนะคะกรมวงกรมวิทย์อะไรกระเทือนหมดแต่ว่าเรารู้ว่ามันอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่เรามีวิธีที่จะล้างผักดังนั้นเราใส่กรรมวิธีการล้างผักที่พิสูจน์แล้วนะคะที่มีการพิสูจมีทางด้าน science เนี่ยให้เราเห็นว่าเราสามารถล้างผักให้ปลอดภัยจนกระทั่งเราทานได้ค่ะนะไม่ใช่ทานผักไม่ได้เลยตอนนี้เราจะมีปัญหามากกว่าการทานนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปดังนั้นภาพที่เห็นนี้เป็นภาพจริงเลยนะคะเราไปทำเรียลิตี้เลยไปถ่ายเรียลิตี้ให้เห็นเลยว่าเขียงไม่แยกของดิบของสุกปนกันเละนะคะ ทำกับข้าวแล้วก็เปิดทิ้งไว้โอ้โหถ้าอย่างนี้นะมีหนูตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งเนี่ยกระโดดบึ๋งลงไปในนี้เนี่ยนะคะถามว่าจะมีใครเห็นไหมคะพะโล้เนี่ยค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ว่าทำกับข้าวแล้วไม่ปิดฝา ของง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเกิดมีอะไรที่ทำไมแม่ครัวไม่ยอมปิดฝานะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็เมนูต่างๆนี่ก็เรียกว่าconventional มากๆเลยคือมันแผลบเลยนะคะอาหารทอดเป็นของ ประจำเลย common มากๆแล้วก็ ทั้งแกงกะทินี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการอาจารย์ก็เลยทำเรื่องการพัฒนาระบบครัวให้มีครัวต้นแบบเพื่อที่จะให้วัดอื่นมาดูงานมจรได้ตอนนี้เรากำลังจะทำ MOU กันกับมจรนะคะนี่ท่าน พระราชวรมุนีนะคะท่านรองอธิการบดีของมจรนี่ค่ะเราก็มาเจรจากันแล้วก็จะคุยกันเรื่องการเซตระบบครัวนะคะอันนี้ก็จะเราก็เข้าไปบุกเลยค่ะไปลุยครัวที่มจรมาเรียบร้อยแล้วรวมทั้งมมรหรือมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นฝั่งของธรรมยุตงั้นตอนนี้จริงๆเรามีมหานิกายเรามีธรรมยุตอาจารย์จิตไม่เลือกข้างนะคะ ดูแลหมดนะคะดูแลหมดธรรมยุตก็ดูแลนะคะอันนี้เราก็ไปดูครัวที่อยู่ที่ศาลายานะคะของธรรมยุตนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะตรงนั้นก็เป็นเรื่องการพยายามที่จะทะลุข้อจำกัดของการที่ว่าแม่ครัวทำไม่ได้สักทีนะคะทำอาหารทะเลก็ไม่ปลอดภัยสักทีนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นสรุปในประเด็นสุดท้ายนะคะจะพูดว่าตอนนี้เรามีสื่อแล้วค่ะเยอะเลย ปรากฏว่าคนอีเมลมาอาจารย์จงจิตนะคะ อยากได้สื่ออะโหมาเยอะ <laughs> มามากมายไก่กองนะคะตอนนี้แบบรับเละนะขอไฟล์หน่อยเถอะขอไฟล์ต้นฉบับด้วยนะขอแผ่นพับหน่อยจ้าขอปลายปฏิทินด้วยนะจ้าทำยังไงดีล่ะคะก็คือแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะเพราะว่าสสสคงไม่สามารถจะมีเงินทุนที่จะปั๊มให้กับทุกๆคนได้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องหาเอกชนมาช่วยที่จะเป็น หัวหอกให้เรานะคะดังนั้นค่ะเหตุเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองค่ะบริษัทอมรินทร์นะคะอมรินทร์จะนำสื่อเหล่านี้ไปผลิต แล้วเราจะมีสื่อนี้ขายที่ร้านนายอิน ในราคาถูก ต่อไปในอนาคตนะคะก็หวังว่าการนี้จะทำให้ทุกคนมีสื่อใช้ได้อย่างสุขสบายนะคะได้ดีขึ้นนะสื่อสงฆ์ไทยไกลโลกเราเริ่มมีค่ายแล้วนะคะเราก็จะได้มีจำหน่ายที่ร้านนายอินรวมทั้ง 7-Eleven ก็จริงๆเราตั้งชื่อจำนวนสื่อเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปอิงแอบอะไรเซเว่นนะคะแต่มันบังเอิญ <laughs> นะและเซเว่นก็บอกมาวางขายได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ย เราทะลุข้อจำกัดของการขาดผู้ที่จะเป็นต้นทุนมากระจายสื่อให้มันใช้ได้สุดท้ายนี้เราหนีไม่ได้ว่าถ้าพระไม่เล่นด้วยแล้วเราจะยังไงดังนั้นอาจารย์จริงๆคิดว่าข้อจำกัดอันยิ่งใหญ่อันหนึ่งก็คือว่าถ้าพระไม่ได้มี inner เนาะไม่ได้มี inner ในการอยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราคงยากดังนั้นก็ขออนุญาตให้ดูภาพของท่านพระมหาณรงค์จันทุปโมที่ วัดมหาพฤทธารามซึ่งท่านก็เป็นหัวหอกสำคัญนะเป็นกำลังใจสำคัญที่แบบปล่อยคำคมออกมาเรื่อยนะคะทำไมไม่ป้องกันก่อนนะเพราะถ้าพระมีจิตอย่างนี้เนี่ยท่านก็มีความตื่นตัวอยากจะนะฮะ แก้ไขดังนั้นเราบอกว่าสังคมไทยเนี่ยพึ่ง มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมาช้านานนะคะไม่ว่าจะเป็นปกติอยู่ทุกข์ยากลำบากฆราวาสก็ต้องการกำลังใจแล้วก็ต้องการการเป็นผู้นำของพระสงฆ์เพราะถ้าพระสงฆ์มีความรู้โภชนปัญญาแล้วก็ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเนี่ยเราได้เห็นสงฆ์ต้นแบบนั้น คาดว่า ถ้าพระสงฆ์ มีพลังในใจตรงนั้นเราก็อยากดังนั้นอาจารย์ก็ขอโค้ดคำของ WHO องค์การอนามัยโลกที่บอกว่า empowerment เนี่ยมันสำคัญนะฮะองค์การอนามัยโลกประกาศเมื่อปี 2541 ว่าพลังภายในทุกคนนี่แหละ ที่จะสร้างนิสัยกิน ไม่ใช่ใครอื่นมากำหนด ตนนั่นแหละกำหนดตนเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างให้พระท่านมีกำลัง คนจะมีกำลังอีกหลายคนอาจารย์ก็เขียนไว้ในหนังสือสงฆ์ไทยไกลโลกว่าพระสงฆ์เข้มแข็งฆราวาสก็เข้มแข็งนะคะแล้วเราไปกลุ่มเป้าหมายไหนคะเราก็เลยไปกลุ่มเป้าหมายพระนิสิตพระนิสิตปีสุดท้ายของมจรค่ะอันนี้ก็เราเข้าไปอบรมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ที่อยุธยาอันนี้เป็นกลุ่มภาคใต้นะคะเราได้ข่าวมาค่ะว่าพระกลุ่มนี้ที่เห็นหน้าเห็นตาหัวเราะเนี่ยนะคะตอนนี้น้ำหนักลดไป 5-6 กิโลแล้วค่ะบางรูปนี่แบบโอ้โหอาจารย์จิตก็เขียนในไลน์บอกว่าพระอาจารย์คะปลื้มปิ่มมากปลื้มปิ่มเพราะว่าไม่มีอะไรดีใจไปกว่าว่า ท่านฟังสิ่งที่เราเล่าให้ฟังโภชนาปานะกายะกิจกรรม4เรื่องเท่านั้นท่านกลับไปน้ำหนักลดมากมายตอนนี้บอกโอ้โหอาจารย์จงจิตกลุ่มเรานี่น้ำหนักลดกันแบบทะรุทะราเลยนะตอนนี้จะเดินตัวปลิวกันแล้วนะดีใจมากๆนะคะนั่นนี่ก็คือหน้าตาพระนิสิตซึ่งแบบ happy มากแล้วก็ พออบรมนะคะใช้สายวงสายวัดอะไรก็ขำกริ้งกันเลยทีเดียว วัดกันใหญ่เลยนะคะตลกมากไม่เพียงแต่พระนิสิตแต่หลายคนบอกว่าอาจารย์จงจิตอาจารย์ต้อง address มหาเถรสมาคมสินี่ไงคะทำแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือบุคคลสำคัญบุคคลพระผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ไปถึงนะคะนี่ท่านก็เป็น ท่านพระพรหมบัณฑิตท่านเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมท่านหนึ่งและตอนนี้เราอบรมพระสงฆ์เจ้าคณะจังหวัด เป็นละลอกค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดไปแล้วนะคะแล้วมีอะไรอีกสงขลานะคะแล้วก็จะมีอีกหลายจังหวัดเราก็ผ่านไปทางเจ้าคณะสงฆ์ซึ่งเนื่องจากพระสงฆ์เนี่ยมี organization ดังนั้นถ้าเราไปในพระแบบว่านะคะเรื่อยๆเดินทางภาคพื้นดินเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถสำเร็จได้เราต้องไปทางภาคพื้นฟ้านะคะคือแบบไปทางข้างบนเราก็จะได้ผลของเราสรุป เราทะลุข้อจำกัดอะไรบ้าง ข้อจำกัดขององค์ความรู้ข้อจำกัดของความเชื่อ เดิมๆข้อจำกัดของระเบียบกฎเกณฑ์เรื่องการออกกำลังของพระสงฆ์ข้อจำกัดของความเคยชินของแม่ครัวข้อจำกัดของการเข้าถึงสื่อหรือการได้รู้จักสื่อของเราข้อจำกัดของพลัง ในการเปลี่ยนแปลงนะคะมันมีสิ่งงานต่างๆที่เรายังต้องดำเนินต่อไปนะคะ โทษทีค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเล่มหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นหนังสือที่สรุปนะคะสีแดงเนี่ยนะคะสื่อสงฆ์ไทยไกลโรคโภชนะบูรณาการสู่วิถีสงฆ์4ภูมิภาคก็จะสรุปองค์ความรู้ตรงนี้ว่าเราทะลุข้อจำกัดอะไรบ้างเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งที่เราขอบคุณไม่ได้เกิดขึ้นจากอาจารย์จงจิตคนเดียวนะคะเกิดขึ้นจากคนกว่า50คนมีด็อกเตอร์เพียบเลยนะคะผู้ช่วยต่างๆมากมายก่ายกองทั้งหลายทั้งปวงนี้นะคะที่ได้ช่วยเหลือกันในทีมงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทีมงานของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พยาบาลเยอะแยะเลยค่ะที่เป็นแม่ทัพใหญ่เลย แล้วก็ที่ปรึกษาของโครงการดร.พระมหาสุทิศอภากโร ดร.สุวัฒน์ทองธนากูลจาก ASTV ที่ท่านได้ช่วยวางแผนเราตรงนี้ และสุดท้ายนะคะ last but not least ก็จะเห็นสุภาพสตรีน่ารักน่ารักอยู่ที่มุมขวาบน คุณมานีสื่อทรงธรรม งานนี้เกิดจากพยาบาลค่ะเกิดจากพี่มานีค่ะอาจารย์นงจิตก็ขอจบแค่นี้ค่ะ
ค่ะเชื่ออย่างค่ะว่าการทะลุก้าวข้ามสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างได้วันนี้เป็นนิมิตหมายค่ะว่าพระสงฆ์ไทยของเราจะมีสุขภาวะที่ดีนะคะจากการริเริ่มของวิทยากรท่านนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านวิทยากรอีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอชื่นชมในสิ่งที่อาจารย์ได้ทำแล้ววันนี้ได้นำมาแลกเปลี่ยนให้พวกเราในห้องนี้ได้ฟังกันนะคะค่ะเรายังมีอีกหนึ่งหัวข้อที่สำคัญไม่อยากให้เปลี่ยนห้องเลยนะคะ